สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นไปที่สวนมะนาวจังหวัดราชบุรีค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ แอร์บัส 1,000 ลิตร ใช้เพลา PTO รถไถปั่น ในวิดีโอนี้นะคะจะเป็นรถไถ 34 แรงค่ะพี่ แล้วก็ปากพ่นด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่ด้านละ 6 หัวฉีด รวมแล้วจะเป็น 12 หัวฉีดเลยค่ะ แล้วในวิดีโอนี้นะคะ มินก็ทำแท่นให้ต่ำลง เพราะว่ารถไถเนี่ยเราจะวิ่งลงไปในร่องแบบนี้ แล้วก็ปากพ่นด้านหลังสีเขียวเนี่ยก็จะปรับหมุนออกได้นะคะ หมุนซ้ายขวาหรือว่าหมุนต่ำลงล่างได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ ซูมดูใกล้ๆเลย คือแบบว่าละอองน้ำติดใบทุกใบเลยนะคะ คือทั่วถึงแน่นอนค่ะ เรามาดูความไกลของด้านข้างนะคะ ไปถึงร่องนู้นเลย ตอนนี้มินก็เดินตามดูนะคะว่า เอ๊ะ ความไกลจะประมาณไหนนะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยพอใจในสินค้ามากๆ คือปลื้มใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมะนาวใกล้ๆกันค่ะ คือลูกสวยเลยนะคะ แล้วแบบว่าละอองน้ำคือเต็มแบบว่าทั่วถึงดีมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราเดินตามไปชมกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจยังไงติดต่อกับมิ้นได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ